โอ้โห นี่คือการสวยผมกล้าวใจมาก ว้าว โอเคนะ และนี่คือ Special Guest ของเราในวันนี้นะฮะซีทวินันท์ครับผม น้องรักของหมอจิมของเรา นี่ มาพร้อมกับ เค้กวันเกิดนะฮะ นี่
อันนี้ใครเป็นใครเนี่ย
เอาใครบ้างนะใครบ้างฮะ
อ๋อนี่
นี่ไง
เหรอ
ก็ <laughs> ปักม้าไงแล้วก็มีลูกใช่ไหม
ครับ
สวัสดีครับน้องซีครับสวัสดีครับอ่าโอเค งานเดี๋ยวน้องซีเป็นต้นเสียงเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอ เอ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to Jimmy. ครับผม อวยพรก่อนเอ้ยไม่ใช่ขอพรก่อน
โอเคก็บอกว่า ทำได้ไหมน้องซีน้องซีไหนมาแล้วอวยพรหมอจิมอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้เลยครับก็
อ่า
เอ่อ ขอให้เฮียจิมมีความสุขในทุกวัน แล้วก็ ขอให้เฮียเป็นตัวเอง แล้วก็ อยู่กับผมไปนานๆอยากจะรู้กันครับ ไม่ว่า มันจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม ผมยังอยู่ตรงนี้เสมอ ก็ยังรักเฮียที่เป็นเฮียเหมือนเดิม ครับผม
แต่ว่าถ้าถ้ากูไปล้มตรงนู้นมึงจะอยู่ตรงนี้เสมอ
เดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
ช็อต feel มากหมอจิมช็อต feel มาก
ขอโทษครับขอโทษครับผมบอกแล้วว่าใครมาเจอผมคนแรก
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากครับผม
ขอบคุณครับ
โอ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บ นี่ โอเควิดีโอหน่อยนะทุกคนโบกไม้โบกมือได้เลยเย้ น่ารักสดใสที่สุดขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยอืมโอ้ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย น่ารักมากเดี๋ยวมีสองที่สองด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับหมอจิมครับวันนี้เรามีเค้กนะฮะจากชาวไทยนี่ทุกๆคนนะฮะมา มอบเค้กนะครับให้กับหมอจิมของเราด้วย นี่ถือว่าเป็นของทุกคนเลยนะ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เออ อืม น่ารักจังเลยกุหลาบมาหยิบกุหลาบมาหยิบกุหลาบมาเออหยิบกุหลาบมานี่นี่เนาะจากไทยนี่ทุกคนนะครับให้กับ หมอจิม นี่โอเค วิดีโอนะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาล่ะนะครับ อะไรจ๊ะ เอามาอีกมาอีกมาอีกมา มา
ครับก็คือ เราเราอยู่ด้วยกันมาห้าจะห้าปีแล้วเนาะ
อืม
ห้าปีแล้ว ก็รู้สึกว่ามันมีสิ่งที่เป็นเรื่องราวตลอดห้าปี แล้วก็รู้สึกดีใจที่ คนคนนั้นที่แบบเดินร่วมทางกันมาทำงานร่วมกันมาเป็นเฮียจิม ก็ รู้สึกว่ามันมันทำให้ผมเติบโตด้วย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ขอบคุณเฮียจิมหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมแบบผลักดันตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อย ๆ
อืม
ขอให้เฮียจิมเป็นพี่ที่น่ารักของ น้อง ๆ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุก ๆ คนครับผม ครับผม
ทุกวันนี้ไม่น่ารักครับ
น่ารัก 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 แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมอยากให้เฮีย คือทุกคนอาจจะเห็นมุมเท่ของเขาเยอะ ถูกไหม
อื
มุมเท่มุมหล่อ
ม ครับ
แต่เชื่อไหมว่าแฟนๆ หรือแม่ๆ ทุกคนเนี่ย ชอบเฮียเวลาเมานะ แบบน่ารักนะ แบบนั้นคือเขาชอบนะ
แล้วมึงเอาเค้กมาทำไมอะพี่
อ่า
หลังหลังเวทีหลังเวทีว่ากันหลังเวทีว่ากัน
ลอกลอก ครับผม
โอเค
ครับผม
นะครับวิเราเราเราเค้กนิดนึงได้ไหมเค้กมีความพิเศษยังไงบ้างสี่
เค้กวันนี้ไม่ได้มาแค่สองคนครับ
เออ
มี น้องอโวเชียนมาด้วย
อ่ามีลูกมีลูกแมวโอเชียนมาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ปีที่แล้วยังไม่มีครับ แต่ปีนี้มีแล้ว
อื
อ่า
ม
ใช่ครับ ก็ขอให้น้องอโวเชียนแล้วก็เฮียจิมเติบโตไปด้วยกันนะครับ
โอ้โห โอเค
ครับผม
เอาผมพูดอะไรหน่อยแล้วกัน
น่ารักมาก อ่าได้ครับหมอจิมเชิญนะ
ครับผมก็ ขอบคุณซีมากครับที่สละเวลามาครับก็ใครเผื่อใครมาเจอผมครั้งแรกนะครับ แล้วก็เจอซีครั้งแรกครับ คนนี้นะครับซีทวินันท์นะครับ
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
สวัสดีครับซีเองนะครับ
อ่ะเขาเป็นใคร
ใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ
เอามาให้หมอจิมเล่าหน่อยเขาเป็นใครเผื่อเขามาเจอครั้งแรก
เอ่อเขาเป็นเป็น partner ร่วมงานที่ผมรักที่สุด ครับ แล้วก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นน้องเดย์กับอินทูที่ดีที่สุดด้วยครับ
โอ้ นะฮะ
เออคุณโบครับคุณโบครับ
ถ้าให้เลือกระหว่างเดย์กับอินทูครับเลือกใครครับ
ใช่ ห้าถูก
ระหว่างเดย์กับอินทูเลือกใครครับไม่ผมถามหมอจิมนะฮะ
ถามผม
ถามหมอจิมนะฮะ ระหว่างเดย์กับอินทูเลือกใครครับ
เดทู
โอเค โอเคไหมเดย์ทูนะ โอเคไหมครับซีโอเคไหม
Love เลยครับ
โอเคนะครับผมอ่ะขอบคุณน้องซีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณกับน้องซีกับพี่นันด้วย
ครับขอบคุณครับ ฝากเอ็นดูเฮียด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูเฮียด้วยนะครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะขอบคุณนะเดทู อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องซีได้ไปพักผ่อนก่อนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวหมอจิมเดี๋ยวขอเก็บภาพคุณคนเดียวกับเค้กแล้วก็